สวัสดีครับ ก็พบกับ ช่อง Kru.Arthurcamp อีกครั้งหนึ่งนะครับ นันทนาการเพื่อชีวิต วันนี้ก็ จะ นำเสนอบทเพลงที่ถือว่ามีทรงคุณค่าอีกเพลงหนึ่งนะครับ ทรงคุณค่าที่ ผู้ประพันธ์นะครับ ก็เป็น ผู้ประพันธ์ก็คือเป็น ศิลปินแห่งชาตินะครับ คุณ สุนทรียาณเวียงกาญจน์ แล้วก็ ทำนอง ก็เป็นของครูสมานกาญจนผลิน ต้นฉบับที่ขับร้องก็คือครูชลินนันทนากร ศิลปินแห่งชาติด้านการขับร้องครับ เพลงนี้ก็เลยเป็น ทรงคุณค่า นะครับ และก็ ต้นฉบับขับร้องมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ปีปีที่ผมเกิดพอดี นะครับ แล้วก็ มีนักร้องหลายท่านนำมาขับร้อง บันทึกเสียงใหม่ก็ หลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณ กุ้งกิตติคุณเทียนสงคุณ แจ้ดนุพลแก้วการก็ นำมาร้องนะครับ หลายท่าน ทีนี้ก็ เอฟ ซี แนะนำมา ให้ นำเสนอเพลงนี้ เพลงนี้ต้นฉบับเป็น เสียงคีย์ E flat นะครับ เป็นเสียงคีย์ E flat ของก็คือ เสียงของครูชลินนันทนาครนะท่านก็สูงอยู่ระดับนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ลดลงมา เป็นคีย์ C เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ที่ฝึก ฝึก อิเล็กโทนหรือฝึก เปียโนอยู่นะครับ ก็ จะได้ใช้ฝึกนะครับ เพราะว่ามันเป็น ถือว่าเป็นคอร์ด standard ที่ง่ายๆ ที่ถือว่าง่ายที่สุดนะ <laughs> ถ้าคอร์ด คอร์ด C นะครับ ก็ ฟังครับ เพลงที่รัก นานแล้วพี่หลงพะวงมินาย นานแล้วพี่หมายจะได้พี่ลม นานแล้วพี่หมายจะชื่นชม นานแล้วรักจึงลมลมตรมเช้าค่ำ ที่รักนะรักแต่ใจไม่กล้า ที่ช้านะช้าไม่กล้าเผยคำ ที่คิดนะคิดกลัวอกจะช้ำ เอ่ยคำแล้วเจ้าจะทำช้ำใจ อย่าเหมือนน้ำค้างพราวพรางใบพลึก พอยามดึกเหมือนดังจะดื่ม กินได้ พอรุ่งรางก็จางหายไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชีวิต ที่รักนะรักพระเทพเสริมสุข ที่หลงนะหลงพระเจ้าแสนดี ที่ห่วงนะห่วงเพราะสวยอย่างนี้ กลัวใครเข้ามาแย่งพี่ ไปเอ่ย อย่าเหมือน น้ำค้างพาปรางใบพลึก พอยามดึกเหมือนดังจะดื่ม กินได้ พอรุ่งรางก็จางหายไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชีวี ที่รักนะรักพระเทพเสริมส่ง ที่หลงนะหลงเพราะเจ้าแสนดี ที่หวงนะหวงเพราะสวยอย่างนี้ กลัวใครเข้ามาแย่งพี่ ไป